สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครรักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ มีคนที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครอ่ะ ให้อภัย ดูเขา พร้อมที่จะให้อภัยนะ เขาว่าความรักนี้ให้อภัย ให้อภัยคุณ แล้วเขาอยากให้คุณให้อภัยเขา แล้วเขาว่า คุณอ่ะ เป็นคนที่จิตใจดี การให้อภัยซึ่งกันและกัน เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ รักคุณพร้อมที่จะให้อภัยคุณ คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขา ความรักความเข้าใจร่วมยินดี และพลังงานที่ดีอ่ะ ในการให้อภัย อันนี้ยินดี แล้วเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาว่าให้ทุกคนรู้ เขารักคุณ บอกให้ทุกคนรู้ มาร่วมยินดี เขาแต่งงาน หรือเขาว่าเขาหวังดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร จะทำอะไร เขาก็จะร่วมยินดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดตัดสินใจอย่างไร ไม่ว่าคุณ จะรักเขาไหม ไม่รักเขา เลือกเขาไหมอ่ะ เพราะความยินดี หวังดี มอบให้คุณ พร้อมที่จะให้อภัย ล้อเลียน ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำนะ เขาว่าเขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ ยังมีเรื่องอื่นน่ะที่ต้องทำมากกว่าความรู้สึกของเขามากกว่าความรู้สึกของคุณ แต่เขาอะยินดีกับคุณหวังดีกับคุณห่วงใยคุณ คืนเข้าหอ เขาว่าคุณน่ะรู้ใจเขานะ เข้าใจเขา เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข เหมือนเขาอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณอะพูดคุยเรื่องอนาคตเรื่องของการใช้ชีวิตการงานการเงิน รู้เหมือนเขาว่าคุณอะรู้ใจเขา คุณอะหวังดีกับเขาห่วงใยเขา แล้วคุณก็มอบเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆให้เขาอะ ยินดี แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องแคร์ต้องทำที่ผ่านมา แต่เขาต้องการพูดคุย มีคุณอยู่เคียงข้างเขา ไปต่อมา ซับซ้อนอึดอัดทำอะไรไม่ได้ ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะ ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข หรือรักซ้อนปัญหาซับซ้อน ความซับซ้อน ความอึดอัด ด้วยการให้อภัยนะ การให้อภัยเอาชนะอุปสรรคปัญหา ความหวังดี หรือเขาว่าที่ผ่านมาเขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบยังมีเรื่องอื่นทำให้ความรักนี้ไม่พัฒนา แต่เขาอะรักคิดถึงคุณสุดหัวใจ รักคุณ หวังดีกับคุณ แล้วความดีของคุณ เขารัก ทำให้เขาทำอะไรไม่ได้ที่ผ่านมา แต่เขาต้องการมีคุณอยู่เคียงข้าง คุณดีกับเขาห่วงใยเขา เงาของปัญหา ทำร้าย หรือเขาว่าคุณอ่ะดีกับเขา เขาทำร้ายคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัย เขารักและคิดถึงคุณอ่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น นะตอนนี้เขาทำอะไรกับคุณไว้ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ความเจ็บ ความเศร้า ความเสียใจ เป็นพลังงานที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ เป็นได้ทั้งคนที่ทำให้คุณเจ็บนะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เสียใจ แล้วเขารู้แล้วว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขานะ เพราะว่าเขาทำร้ายคุณ มีเงาของอุปสรรคปัญหาต้องการให้คุณให้อภัยเขา เพราะเขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำที่ผ่านมาเขารู้สึกคิดแล้วเขาอึดอัดทำอะไรไม่ได้ แต่เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้าง ถ้ามองอีกด้านหนึ่งทำอย่างไรได้อย่างนั้น คนที่หวังดีกับคุณรักคุณห่วงใยคุณ เขาได้รับผลอย่างนั้น แต่เขาก็ไม่เจ็บไม่ทุกข์มาก แต่เขาก็คิดถึงคุณรักคุณ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เขารักคุณหวังดีกับคุณ แต่มีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ ต้องรับผิดชอบอะ ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำดีกับคุณ ห่วงใยคุณ รักคุณ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาหวังดีกับคุณ เขาก็ไม่ทุกข์มาก แต่คนที่ทำให้คุณเจ็บ ผิดหวังเสียใจอะ เขายิ่งเจ็บมากนะ กำลังได้รับผลอย่างนั้น แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา คุณจะคิดอย่างไรกับเขาอะ แต่เขาก็จะยินดีกับคุณ เป็นพลังงานที่ดีทั้งคนที่หวังดีกับคุณ และเคยทำร้ายคุณ เพราะเขาทำอะไรไม่ได้นะ คิดถึง คิดถึงมาก รักและคิดถึงคุณ สุดหัวใจ แล้วเขาคิดถึง คิดถึงแล้วเขาว่าเขาอะทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาคิดถึงที่ผ่านมา คนที่หวังดีกับคุณ เขาก็คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาแคร์เรื่องอื่น สนใจเรื่องอื่น แต่เขารักคุณ ยังมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ปัญหาซับซ้อน ยังไม่ได้ดังที่คิด แล้วเขาก็คิดว่าเขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเสียใจ แต่เขาก็หวังดีกับคุณ คุณดีกับเขาน่ะ ทำให้เขาคิดถึงความดีของคุณ แล้วคนที่ทำร้ายคุณ เขาก็คิดถึงคุณสุดหัวใจ รักและคิดถึงเขาว่าที่ผ่านมา เขาทำร้ายคุณ ตอนนี้เขาหวังดีกับคุณ ห่วงใยคุณ ง้อ เขาจะมาง้อมาพูดมาคุยให้คุณเข้าใจ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้นอยู่ณตอนนี้ อยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้ เขาอยากใช้ชีวิตมีคุณอยู่เคียงข้างอ่ะ พูดคุย ร่วมเหมือนร่วมปรึกษาในอนาคตวางแผนชีวิตด้วยกัน แกล้ง แต่ความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง เขาชอบแกล้งชอบอำคุณหรือคุณชอบแกล้งชอบอำเขารักนี้เหมือนถูกแกล้งอ่ะทำให้ไม่สำเร็จสมหวัง ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ได้สำรับ คิดถึง คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ ทานข้าวหรือยัง คิดถึงห่วงใยคุณอยากแต่งงานกับคุณ อันนี้เริ่มต้นใหม่ อันนี้คิดถึงอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเขาอะอยากใช้เหมือนคนเก่าอะทำร้ายคุณหรือคนที่คุณเคยรู้จักอะเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ตัวเขาเองอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วแต่เป็นคนที่มีคนที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ แต่แล้วแต่ละคนละท่าน ที่เขาทำกับคุณไว้เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น และตอนนี้เขาหวังดีกับคุณห่วงใยคุณอยากแต่งงาน ถ้าคุณไม่มีใครที่ทำให้คุณเจ็บผิดหวังเสียใจอะรักคุณ แต่เขาไม่ได้เลือกคุณหรือเขามีเรื่องที่ต้องแคร์ต้องทำอะที่ผ่านมาเขารู้สึกแล้วคิดถึงรักคุณมากคุณดีกับเขา เพราะเป็นพลังงานความรักความเข้าใจเรื่องราวที่คุณหยิบยื่นให้เขาพร้อมให้อภัยเขาดีกับเขา ตอนนี้เขาวิตกกังวล คิดถึง เพราะยังมีสิ่งที่ เขาว่าเขาทำร้ายคุณอะ แล้วก็รักนี้เหมือนถูกแกล้ง แล้วเขาอยากแก้ไข คิดถึง คิดถึง แล้วเขาจะทำไง เขาจะมาพูดมาคุยให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจเขา ว่าเขาพบเจออะไรเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขา จะทำอย่างไรต่อไปน่ะ อยากวางแผนชีวิต มีคุณร่วมวางแผนชีวิตไปด้วยกัน แต่ก็ยังเหมือนถูกแกล้ง รักนี้ยังถูกแกล้ง เหมือนถูกแกล้งทุกอำ ทำอะไรยังไม่ได้ แต่เขาก็คิดถึงคุณมาก ห่วงใยคุณ แล้วเรามาดูว่า ณ ตอนนี้ มีคนที่เขา กำลังรักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ หวังดีกับคุณ ห่วงใยคุณ เขาทำอย่างไรได้รับผลอย่างนั้นอยู่ อยากมาพูดมาคุยให้คุณเข้าใจเขา แล้วว่าอยู่ที่คุณว่าคุณจะให้อภัยไหม แต่เขาว่าคุณจิตใจดีอ่ะ เพราะคุณอ่ะ นำเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆให้เขา แล้วคิดถึงความดีของคุณ เรามาดู ความรักคุณเป็นอย่างไร ความรักของคุณเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ รักกามเทพ ห้วงแห่งความรัก คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ รักที่สดใสสวยงาม หรือคุณกำลังอยู่ในความฝันหวังปรารถนา มีคนรักอยู่เคียงข้าง หัวใจคุณกำลังเป็นสีชมพู ห้วงแห่งความรัก มีความรักหรือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงาม ความรักที่อบอุ่นจะเกิดขึ้นกับคุณ พระแม่ปราวตี หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ แล้วก็อยู่ที่คุณ บางคนบางท่านคุณก็มีความสุขอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวลูกหลานบริวาร แล้วคุณมีชีวิตใหม่ที่สวยงาม แต่คุณก็จะมีความรักนะ แล้วอย่างไรอีก พญาครุฑกับนางกากีที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คุณเหนื่อยล้ากับความรัก ต้องการมีคนมาช่วยเหลือดูแลรักที่ดี หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ พระโคนนทิ มีคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ แล้วคุณมีคนที่คุณแอบส่องแอบมองเขาอยู่ รักที่ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่เป็นรักความรักของคุณอะมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ เชื่อมั่นในความรัก ถึงแม้จะอยู่ไกลอยู่ห่างไม่สมหวังไกลกัน แต่ก็หยิบยื่นรักดีๆอะเป็นกำลังใจให้ห่วงใยอะแล้วคุณก็แอบรักเขา แล้วมีคนที่แอบรักคุณ แต่คุณจะได้พบรัก รักที่ดีมาให้คุณแล้วอย่างไรอีก พระพิฆเนศราชาโชค รักที่ต้องพูดคุยกันนะ คุณต้องพูดคุยบอกให้เขารู้ความในใจคุณ แล้วเขาจะมาพูดมาคุยให้คุณรู้อะ ต้องพูดคุย รักที่คาดหวังกับความรักไว้สูงไว้ เหมือนให้ได้ดังที่คิดที่ปรารถนาสมบูรณ์แบบและเพียบพร้อมเหมาะสมสำหรับคุณและเขา หรือเป็นรักที่ต้องพูดอะ บางทีก็สนใจเรื่องอื่น บางทีก็ให้เอาใจใส่ในความรัก คนรัก เทพธิดาแมงปอง เป็นความรัก ดูพลังงานคุณเหนื่อยกับความรัก คุณว่าอยู่เป็นโสด ไม่มีคู่ มีความสุขกับความเป็นโสด เพราะคุณผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน เพราะอยู่ที่คุณอะชีวิตใหม่ของคุณ เริ่มต้นใหม่ มีความสุขกับชีวิตใหม่ หรือคุณจะพบรัก เพราะอยู่ที่คุณเลือก เพราะนี้อยู่ที่ความมานะพยายาม ความอดทน คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วอย่างไร มั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ อยู่ที่คุณ เพราะด้วยความเก่งแกร่งกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมั่นคงเอาชนะอุปสรรคปัญหาหัวใจที่เก่งแกร่งของคุณอะ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรือความรักคุณอะ คนรอบข้างคุณยอมรับเขา คนรอบข้างเขาก็จะยอมรับคุณ ความรักที่แตกต่าง รักที่ไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ รักที่จริงใจ คุณจะได้พบเจอคู่ที่แตกต่างจากคุณ พระอินทร์ใบต่อมา สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม คู่ที่มีทัศนคติความคิดที่คล้ายๆกับคุณ ดูแลคุณเข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา จะได้เฉลิมฉลอง เทพธิดาพระจันทร์หมายเลข4ปีเถาะ จะได้เฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนา แต่ก็ยังมีเรื่องให้คุณแก้ไขนะ ด้วยคุณตัดสินใจ ด้วยความรอบคอบ ยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้ดีๆกับความรัก เพราะมี กามเทพอะ รักที่ต้องอยู่ในศีลในธรรม รักที่ถูกต้องอะ แล้วเริ่มต้นใหม่ ห้วงแห่งความฝัน จะสมหวังด้วยความอดทนอะ จะสมหวังช้าๆ จะมั่นคง ว่าคุณคิดคุณอดทน แล้วคุณวางแผนชีวิตไว้แล้ว ค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความอดทนแล้วจะสมหวัง มีคนที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ หรือก็เป็นคนที่คุณก็รักและคิดถึงเขาสุดหัวใจเหมือนกัน เพราะพลังงานของคุณอะ รักที่อดทน รักที่มั่นคง รักด้วยความจริงใจที่สุดก็สมหวังเนี่ยด้วยความมั่นคง รักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบ เพราะจะเกิดขึ้นพญาครุฑกับนางกากี ระวังคนมีเจ้าของมารักหรือไปรักคนมีเจ้าของ รักที่ต้องยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบ เพราะมีความรักเกิดขึ้น แล้วก็จะมี อุปสรรคปัญหา เมื่อคุณเข้าใจ เพราะใบนี้เทพธิดาแมงป่อง พูดถึง เหมือนทำให้คุณเข้าใจ ซึ่งถึงความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิตในเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามาเรื่องความรัก แล้วให้คุณเข้าใจและปล่อยวาง ในที่สุดคุณก็จะสมหวัง และเข้าใจคนรักความรัก แล้วออกจากอุปสรรคปัญหาได้ แล้วพบความรักอันยิ่งใหญ่ พระอินทร์ สมหวัง คู่ที่ดีเข้ามา คู่แท้ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขเกี่ยวกับคุณ หมายเลข 14 หมายเลข 10 หมายเลข 12 หมายเลข 11 หมายเลข 2 หมายเลข 23 หมายเลข 2 หมายเลข 26 หรือไม่ก็เกิด ราศีพิจิก หรือเกิดเดือนพฤศจิกายน หรือไม่ก็เกิดปีฉลู หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ เพราะมีกามเทพอะ ห้วงแห่งความรัก ชีวิตที่ดี ด้วยความอดทนนะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเพราะพระแม่ปราวตี คุณก็มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบแล้วคุณด้วยจิตใจดีอ่ะมีเมตตามีความอบอุ่นอ่ะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วเรามาดูความรัก ของคนที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ มีคนที่เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ เขาจะมาพูดมาคุยให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจเขาเขาอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรอ่ะอยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ถูกแกล้ง เขากำลังได้รับผลทำอย่างไรได้ผลอย่างนั้นที่ทำกับคุณไว้ แต่เขารักและคิดถึงด้วยความดีของคุณอะ ความรักความเมตตาความอบอุ่นอะของคุณ ความ ดี ตัวเขาเอง พระแม่นางกวัก เขาเรียกหาคุณจะนำรักที่ดีมาให้คุณ เป็นคนที่คุณก็เรียกหาเขาเนี่ยพระแม่นางกวัก ความสุขความสงบ รักที่เชื่อมั่นในรักแล้วเขามั่นใจมั่นคงในรัก ในการตัดสินใจของเขาเด็ดเดี่ยวมั่นคงแล้วว่าเขา รักคุณอ่ะเขาเชื่อมั่นในหัวใจเขาแล้ว พระพรหมฤาษี เคยผิดหวังกับความรัก รักที่เขาปรารถนาคนที่คบกันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจอ่ะ การไม่เสแสร้งในการคบกันมีความเป็นตัวของตัวเองเขาว่าคุณคือคนที่ใช่เพราะเขาก็มีความรักที่ซื่อสัตย์จริงใจอ่ะมีความเป็นตัวของตัวเอง ในความรักแล้วเขาเคยเรียนรู้ผิดหวังกับความรักเนี่ยทำให้เขาเรียนรู้ ในความรักความเจ็บ แล้วก็จะสมหวังมาให้ความร่มเย็นพระพิรุณ ความสุขความร่มเย็น มาให้คุณหรือรักนี้ต้องใช้เวลา นะจะเกิดขึ้นค่อยคิดค่อยแก้ไข รักและคิดถึงคุณ พระพิฆเนศของคุณก็มีพลังงานของพระพิฆเนศ แล้วเขาว่าความรัก เขายังมีความลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจหรือเขาว่าตัวเขาเองอะเลือกไม่แน่ลังเลในความรัก แล้วเขาอยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้เพราะเนี่ยพูดคุยแล้วแอบส่องแอบมองคุณแล้วคุณก็แอบส่องแอบมองเขา รักที่อดทนนั่นเป็นความรักที่ดีนะเขาว่าคุณหยิบยื่นรักดีๆให้เขามีความสุขนำความสุขรักที่ดีมาให้คุณอะพระอินทร์ คุณก็มีพลังงานของพระอินทร์ ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามด้วยความอดทนความมั่นคง ในความรัก เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ หรือด้วยตัวเขาจริงจังตั้งหวังกับความรักไว้สูงไว้มากทำให้ดูแข็งกระด้าง ความจริงจังและเคยผิดหวังแล้วในที่สุดก็สมหวัง ความพลัดพรากก่อน ไกลห่าง วุ่นวายใจ วิตกกังวลมาก พระเพลิง หึงหวงห่วง วุ่นวายใจ แต่รักต้องใช้ความสุขุมเยือกเย็น แต่ณตอนนี้เขาทุกข์ อุปสรรคปัญหา แล้วเขาต้องเหมือนด้วยความสุขุมรอบคอบให้มากๆอ่ะ ถ้ารีบร้อนไม่ทำให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะอุปสรรคปัญหา แต่ด้วยใจเย็นๆ เพราะเขามีพระพิรุณอ่ะ เขาสุขุมรอบคอบแล้ว เมขลากับรามาสูร รักที่จะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต้องมีการแข่งขัน มีเรื่องราวเข้ามาให้เขาแก้ไขมากมายในเรื่องความรักนี้ หรือความรักของเขาอ่ะ ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข ถึงจะก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ เพราะใบนี้พูดถึงพระเพลิง ความวุ่นวาย อุปสรรคปัญหา แล้วเขาต้องแข่งขันกับคนอื่นๆ เอาชนะใจคุณ หรือเอาชนะ เพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหา นำความร่มเย็นมาให้ ใต้สำรับเขาแสงสว่าง เทพพระอาทิตย์ พบแสงสว่างในที่สุดก็สมหวังจะเกิดขึ้น ในอนาคตความรักเขาหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ รักและคิดถึงคุณมาก มีกามเทพด้วยความรัก ห้วงแห่งความรัก เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 29 หมายเลข 5 หมายเลข 4 หมายเลข 11 หมายเลข 14 หมายเลข 1 นี่ก็หมายเลข 1 หมายเลข 27 หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ นี่ก็วันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี ไม่ว่าคุณและเขาเกิดวันเดือนปีอะไร เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ และเป็นคนที่คุณก็รักและคิดถึงเขาสุดหัวใจ ความอดทนรักที่มั่นคงนะ เกิดขึ้นรักที่เข้าใจแล้ว พระแม่นางกวัก ว่าคุณรักเขาหยิบยื่นรักดีๆให้เขา แล้วเขาจะมอบความรักที่ดีให้คุณ แล้วเขาจะมีของขวัญ มีเหมือนความทรัพย์สินเงินทองความสุขด้วยความเสน่หา มาให้คุณ แล้วคุณก็จะมอบรักที่ดีให้เขาด้วยอ่ะ เพราะนี่ก็กามเทพ นี่ก็แม่นางกวัก ในที่สุดก็สมหวัง แล้วเรามาดูว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคต ดูเป็นพลังงานที่ การให้อภัยแล้ว ร่วมยินดีหวังดีเป็นรักที่ดี เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคต แบ่งปัน คุณมอบรักที่ดีให้เขาเขามอบรักที่ดีให้คุณความแบ่งปันความเข้าใจ อ้อมกอดแห่งรักนะนำรักที่อบอุ่นมาให้คุณเหมือนแม่รักลูกพ่อรักลูกเขาอยากกอดคุณให้คุณกอดเขา จะเป็นพลังงานย้ำซ้ำเขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจคุณก็รักและคิดถึงเขาสุดหัวใจ โดดเด่นมีความสุข ดูดีมีเสน่ห์ความสุขมาให้คุณมองให้ลึกค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วปรับปรุงแก้ไข เรื่องราวความรัก ภาคภูมิใจ คุณคือคนที่เขารักคุณ อันนี้ก็เป็นรักที่ดีอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชัยชนะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาอยู่ที่คุณว่าจะต่อสู้บรรลุเป้าหมายที่คิดที่ตั้งใจไว้ได้ไปถึงการแต่งงานเป็นคู่อยู่ด้วยกัน พบกับความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญก้าวหน้าแต่ณตอนนี้คุณยังเป็นอิสระต่อกัน หรืออยู่ไกลอยู่ห่าง ใต้สำรับว่าอย่างไร ศึกษาค่อยคิดค่อยแก้ไขเรียนรู้ พัฒนาความรักไปในอนาคต เป็นพลังงานที่ดีระหว่างคุณกับเขาเป็นรักที่ดีที่ผ่านมาและปัจจุบันและไปในอนาคตน่ะ อยู่ที่ไปถึงเส้นชัยที่คุณ คิดตั้งใจไว้ทำได้ เพราะใบนี้พูดถึงชัยชนะ ด้วยความรักความเข้าใจอ้อมกอดแห่งรักด้วยการแบ่งปัน ความเข้าใจกัน รักที่มั่นคงที่ดีแล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร ความรักช่วยบอกที ความรักจะบอกว่าอย่างไรหรือเกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไรหรือควรทำอย่างไร บอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแรงดึงดูดของจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ อยู่เหนือความผิวเผินรักนี้มั่นคงรักและคิดถึงคุณสุดหัวใจหยิบยื่นรักดีๆให้คุณคุณมอบรักที่ดีให้เขา เป็นความรักความเข้าใจ ใต้สำรับบอกว่าจักรวาลกำลังนำทางคุณไปหาคนพิเศษคนนั้น ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อถึงเวลาใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป กามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพจะบอกว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร หรือเกิดอะไรขึ้น กามเทพบอกว่าในที่สุดความสัมพันธ์ ความรักนี้จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณรอคอยสิ่งนี้อยู่ รอคอยความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความสุขความสำเร็จสมหวัง กามเทพบอกว่าคุณรออยู่ คุณจะสมหวัง จะดีขึ้น มีความสุข ความเข้าใจ ใต้สำรับของคุณบอกว่าให้คุณคำนึงถึงความสมดุลระหว่างความใกล้ชิด ทางกายอารมณ์และจิตวิญญาณ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นี้ยั่งยืน ด้วยอยู่ที่ตัวคุณอะสมดุล ความคิดตัดสินใจทางกายวาจาอารมณ์ความคิด พัฒนาความรัก ความเจริญก้าวหน้า ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ